จ้ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านก็ไม่ได้มาพูดคุยกับทุกท่าน นานพอสมควรนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การที่ตักบาตรเทโวนะ หลังจากออกพรรษาแล้วเนี่ยก็จะมีการตักบาตรเทโว ด้วยกุศโลบายนะจ๊ะ ว่า พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้น ไปโปรดพระมารดาอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็เป็นเวลา3 เดือนแล้วออกพรรษานี้ท่านก็จะเสด็จลงมารับบิณฑบาตนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นนะเราจะต้องเข้าใจ นะจ๊ะ พระพุทธเจ้าท่านเสด็จดับขันธ์นิพพานแล้ว ท่านจะไม่ได้มาสู่โลกของเราอีกแล้ว ไม่ว่าจะในกรณีใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณ ลอยลงมาก็ไม่ได้ นะดวงจิต ดวงวิญญาณ ของพระพุทธเจ้าพระพุทธโคดมนั่นน่ะ และพระอรหันต์บริวารของพระองค์ ทุกๆท่าน ที่ได้ปฏิบัติในช่วงที่พระพุทธโคดมยังมีชีวิตอยู่ จิตวิญญาณเหล่านั้นเข้าสู่พระนิพพานแล้ว นะ ถ้าอยู่ในโครงข่ายเครือข่ายของพระพุทธเจ้าแล้วนั้นได้ปฏิบัติได้ทำบุญได้ทำทานกับพระพุทธเจ้าแล้วนั้น นะ ก็จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปด้วยกัน เปรียบเสมือนว่านั่งเรือลำเดียวกัน มันก็เลยได้ถึงฝั่งไปด้วยกันไง นะข้ามฟากข้ามวัฏฏะสงสาร นะวัฏฏะโลกของเราคือโลกแห่งความทุกข์วัฏจักรวัฏวนอยู่ในโลกของเราอย่างทุกข์ทรมาน เขาก็เลยเรียกว่าวัฏสงสาร มันน่าสงสาร หมุนเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกของเรานี้ หลายกับหลายกัน หลายอสงไขยนะ ทีนี้ ถ้าคำว่าพระนิพพานแล้วนั้นคือ จิตสงบแล้วจิตไม่ต้องการอะไรแล้วจิตละวางได้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ตาย ยังมีร่างกายมีสังขารอยู่ ตั้งกายไว้เป็นทาน มีกายเป็นที่ตั้ง นะตั้งกายไว้เป็นทานเพราะนั้นแล้วคือจะไม่หลงในลาภในยศในทรัพย์ในสมบัติ ใน มูลทรัพย์สมบัติของโลกทุกชนิด นะพระอรหันต์พระพุทธเจ้าและสาวกของพระองค์และบริวารของพระองค์เนี่ย จะไม่เป็นคนที่เรียกว่าเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว จะมีแต่การเสียสละการให้การทานท่านให้มาเราให้ตอบเราให้มาเราให้ตอบไม่ติดหนี้บุญคุณกันถึงจะไปนิพพานได้ ท่านไม่สามารถที่จะ เสด็จลงมารับบิณฑบาตหรือรับอะไรทั้งสิ้น นะนิพพานนี้ไม่เสวยอะไรไม่ขบไม่ฉันอะไร มันเป็นอมตะ นะไม่ทานอะไรไม่ร้อนไม่หนาวไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ทรมานเพราะอะไรเพราะไม่ได้เกิดเพราะไม่มีกายเพราะไม่มีสังขาร ก็คือการไม่ได้เกิดก็เลยไม่ทุกข์ทรมานมันจะไม่หิวไม่หอด ไม่อดไม่อยากเรียกว่าเสวยทิพย์เป็นทิพย์เป็นทิพย์ไปเลยอ่ะ อิ่มไปเลย อิ่มไปเลยทุกภพ ทุกภพทุกชั่วกับชั่วกันอิ่มไปเลย จิตวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้มาเกิด เพราะอะไรถ้าเราพูดถึงเรื่องของถ้าเปรียบเทียบเหมือนจิตวิญญาณเป็นอะตอม เป็นอะตอมนี่หมายความหมายถึงว่าจิตวิญญาณนั้นเป็นกลางละเป็นกลางคือจะไม่เบี่ยงเบนไปยังขั้วบวกและขั้วลบ จะเป็นมีสถานภาพเป็นกลาง จิตตรงนี้จะไม่มีแรงดึงดูดบาปหรือบุญได้ เพราะฉะนั้นจิตที่ยังไม่เป็นกลางจิตที่ยังไม่บริสุทธิ์นั้นก็จะมีบาป หลงบาปหลงไปทำบาปหลงไปทำบุญ ไม่ใช่ มีบุญมีบุญนี่หมายถึงว่า มีทรัพย์มีสมบัตินั่นคือมีบุญเรียกว่าศีลทรัพย์นะศีลแล้วมันจะมีทรัพย์ขยันขันแข็งหาทรัพย์สมบัติมาได้ แต่ไม่รู้จักให้ทานเขาเรียกว่าติดบุญแต่ทีนี้คนที่ไม่ให้ทานแล้วก็กลับไปสร้างบาปก็เลยติดบาปด้วย มีทรัพย์มีสมบัติไม่ยอมทานก็เรียกว่าติดบุญหลงบุญไม่กล้าเสียสละไปช่วยใครอย่างเงี้ยนะก็เลยได้กลับมาเกิด นะกลับมาเกิดในโลกใหม่เพราะจิตมันเบี่ยงไปทางบวกและทางลบอยู่มันสะสมทั้งบวกทั้งลบอยู่ทั้งบุญทั้งบาปอยู่เพราะทรัพย์สมบัตินี้สามารถที่จะนำไปสร้างบุญก็ได้สร้างบาปก็ได้ มันจึงมีทั้งบาปและบุญนะเพราะฉะนั้นจะแปลงร่างให้เราเป็นคนบุญหรือเป็นคนบาปก็ได้แต่ดวงธรรมดวงจิตดวงธรรมของพระพุทธเจ้านั้น วางทั้งบาปวางทั้งบุญคือไม่สร้างบาปไม่ไปข้องแวะเกี่ยวข้องกับบาป แล้วก็มีบุญก็คือมีผลทานมีลาภมียศเนี่ยคนมียศสูงๆก็เรียกว่าคนมีบุญ แต่ไม่รู้จักวางบุญไปอนุเคราะห์เกื้อกูลใคร เหล่านี้ถ้าได้เกิดในภพชาติต่อไปก็จะลำบาก นะไม่ได้ส่วนบุญเลยเพราะว่าเขาไม่รู้จักให้ทานแบ่งปันให้ใครเลย ตระหนี่ถี่เหนียวนะคิดว่าตายไปแล้วนี่ฉันจะเอาทรัพย์สมบัติไปฝังไว้กับซากศพของฉันและสมบัตินั้นจะมาเป็นของฉันหรือเอาฉันไปฝังไว้ตรงโบสถ์ตรงเจดีย์ตรงอะไรเอากระดูกของฉันไปใส่เจดีย์ไว้ฉันจะได้เกิดมาเป็นคนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ย นะไม่ใช่นะจ๊ะคนชั้นสูง คนชั้นสูงเนี่ย นะไม่ใช่คนรวยนะไม่ใช่เศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ใช่ยศสูงสูงนะคนชั้นสูง คนชั้นสูงคือคนที่มีจิตใจดีงามจิตใจสูงส่งถ้าจะเรียกว่าคนรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ไม่เคยช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลใครมีแต่หอบแต่กอบแต่โกยอันนี้นี่ต่ำอันนี้จิตใจต่ำเชื่อเลยว่าจิตใจต่ำมากนะจิตใจสูงนี่หมายถึงชอบอนุเคราะห์เกื้อกูลคนนั้นคนนี้ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวมีอะไรแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้เขาเรียกว่าคนที่มีจิตใจสูง แม้คนนั้นจะขี้เหร่แม้คนนั้นจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่พอแบ่งปันกันได้เขาก็แบ่งเงี้ยเขาเรียกว่าคนนั้นจิตใจดีงามจิตใจสูงส่งเข้าใจไหม นั่นแหละเพราะฉะนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีจิตใจสูงส่งกว่าเราอีก ท่านนี่ไม่เอาทรัพย์ไม่เอาสมบัติของใคร ได้ทรัพย์ได้สมบัติมาท่านก็จะให้ทานตอบได้อะไรมาท่านก็จะให้ทานต่อท่านทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ให้อาศัยเท่านั้นตามธรรมชาติแล้วเขาให้อาศัยเท่านั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องโลกเราถึงจะอยู่ในโลกได้อย่างมีความสุข แต่เราทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายไม่เรียนรู้เรื่องโลก นะไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาหอบมากอบมาโกยมาไล่มาเข่นฆ่าคนนั้นคนนี้อยากได้อะไรก็ลักขโมยปล้นจี้เอาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เรียนรู้ ให้เข้าใจแล้วนั้น เราจะสร้างบาปสร้างกรรมอีกมากมาย เราคิดแต่จะหอบจะกอบจะโกยนะ จะสร้างแต่บาปสร้างแต่กรรมขอให้ฉันได้มาก็พอฉันต้องได้ฉันต้องได้ฉันต้องได้นี่โลกของเราในปัจจุบันจะเป็นอย่างนั้นไม่มีศีลธรรมไม่เกรงกลัวต่อบาปนะแล้วเราก็บอกว่าเราจะไปทำบุญ ให้ ทำบุญกับพระพุทธเจ้ามันจะได้บุญมาก นั้นเราก็ไปรอตักบาตรเทโวกันพระพุทธเจ้าจะเดินลงมาจากชั้นดาวดึงส์ตอกแตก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 ลงมาเหล่าเทวดาเทพพรหมทั้งหลายสาวกของพระองค์ที่เสด็จดับขันธปรินิพพานไปพร้อมพระองค์นั้นก็จะได้มารับบิณฑบาตจากเรานี่คือเป็นอุบายเป็นกุศโลบาย เพื่อให้เรานั้น ไปซื้อของ ไปซื้อของมาเยอะๆ เพื่อที่จะเอาไปวัดใช่ไหมถ้าไม่บอกว่าไปวัดเราก็จะไม่ล้วงเงินในกระเป๋าเรา ไม่จกเงินในกระเป๋าเราออกไปจับจ่ายเพราะว่าเราสมัยก่อนเงินทองมันก็ไม่เยอะใช่ไหมก็ไม่อยากจะเสียเงินเสียทองอะไรเขาก็เลยมีอุบายจะให้เราเนี่ยไปซื้อของนั่นแหละ ไปซื้อของที่เขาเรียกว่าไป เป็นเศรษฐกิจนั่นแหละแม่ค้าแม่ขายนี่หน้าบานขายดิบขายดีอะไรอย่างนี้กระตุ้นเศรษฐกิจนะ ให้มีการจับจ่ายใช้สอยแค่นั้นเองทีนี้ถ้าเราเอาไปตักบาตร ถ้าหากว่าท่านฉันไม่หมดทานไม่หมด ถ้าท่านไม่ทานต่อท่านเอาไปทิ้งเราก็จะไม่ได้บุญ ส่วนที่ทิ้งไปนั้น จะไม่ได้บุญ นะ ส่วนที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จึงจะเกิดบุญ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะทานอะไรนั้นก็ต้องพิจารณาเราไปทานทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้เราจะได้บุญกว่ากับที่เราไปทานแบบวันพระ วันสำคัญอย่างเงี้ยของกินเยอะแยะ ของเราก็ไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้รับการกินไม่ได้นำไปใช้อะไร เราก็ไม่ได้บุญ เนี่ยที่เราตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบนกันนั้นน่ะเพราะว่าเราทำอะไรลงไปแล้วมันไม่เกิดบุญแก่เรา คนมีบุญคนมีกุศล นะ เขาจะมีบุญตามสนองคอยดูแลปกป้องคุ้มครอง นะ เขาจะไม่ตกทุกข์ได้ยากเขาจะไม่ลำบากลำบน นะนี่คือคนบุญแต่ในบ้านเราเมืองเราโลกของเราในปัจจุบันนี้ทำบุญกันเยอะแยะมากมายแล้วบุญทำไมมันไม่ส่งให้เราอยู่สุขสบาย ไหนบอกว่าทำบุญแล้วมันจะสุขสบายใช่ไหม นั่นแหละที่เราทำไปนั้นมันไม่เกิดบุญ เพราะเรา ทำในสิ่งที่มันไม่เป็นบุญ เราไปสร้างวัตถุ สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ มนุษย์ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ไม่ได้อยู่ไม่ได้อาศัย ทำบุญต้องทำกับมนุษย์จึงจะเป็นบุญเมื่อมนุษย์ไม่ได้บุญไม่ได้ใช้ไม่ได้อยู่ไม่ได้ใช้ กลายเป็นตึกร้างบ้านร้างเป็นโบสถ์ร้างเป็นอะไรร้างเสื้อผ้าก็ไม่ได้ไปทานอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ไปทานผ้าไตรผ้าก็ไม่ได้ใส่กองไว้บุญนั้นบุญนี้ก็กองไว้ไม่ได้ใช้นั่นคือไม่เป็นบุญ ไม่เกิดบุญ ซื้อเทียนไปเทียนเข้าพรรษาเทียนออกพรรษาไม่ได้จุดไม่ได้ใช้ให้แสงสว่าง ก็ไม่เกิดบุญ มันเหมือนกับเสียมที่ไม่ได้ใช้แล้วมันขึ้นสนิมแล้วมันก็จะผุไป นี่แหละจึงทำให้ คนเราบ้านเมืองของเราในปัจจุบันนี้ อยู่อย่างแร้นแค้นอยู่อย่างลำบากลำบนข้นแค้น เพราะบุญมันไม่เกิดนั่นเอง พระคุณเจ้าท่านได้บอกมาแบบนี้ แม่สุนันทาก็ได้นำมาพูดต่ออธิบายต่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ แล้วเราบอกว่าได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าแล้วจะได้บุญมาก พระพุทธเจ้านะไม่ได้เหาะลงมา ดวงจิตดวงธรรมของพระพุทธเจ้านั้น จะสถิตอยู่กับผู้ที่มีศีลมีธรรม ผู้ที่มีจิตเจตนาที่จะคอยช่วยเหลือมวลมนุษย์เท่านั้น จึงจะเป็นพระพุทธเจ้า ถ้ามีจิตเจตนา ฉันจะหาลาภ ฉันจะหายศ ฉันจะขายรูป ขายเหรียญ ขายหล่อ ฉันจะปั้นรูปนั้นรูปนี้ขึ้นมา ให้คนมาสร้าง ให้คนมากราบ แล้วก็ให้คนมาทำบุญกับรูปปั้นนี้ รูปปั้นนี้ ปั้นพญานาค ปั้นพระพุทธรูป ปั้นโบสถ์ ปั้นอะไรขึ้นมา อย่างเงี้ย นั่นคือยังมีกิเลส จิตยังไม่บริสุทธิ์ อันนี้จริง อันนี้ความจริง 1,000,000%เมื่อจิตไม่มีความได้ทรัพย์ได้สมบัติได้ลาภได้ยศมา ก็เอามาบำรุงตน ทีนี้บาป บาปให้เราดูในยุคนี้นะ ศาสนาพระจะแสดงพฤติกรรมที่เรียกว่า เราเห็นแล้วเรารับไม่ได้ ไปกินเหล้าเมายาเกกมะเลกเกเรหลอกลวงชาวบ้านแล้ว หลอกเงินชาวบ้านแล้วก็เอาไปกินเหล้าเมายา เอาไปแจกผู้หญิง เอาไปโปรยให้ผู้หญิง ไปเช่าโรงแรมอยู่ ท้าทายกินเหล้ากิน ท้าทายเจ้าหน้าที่ ท้าทาย ถ้าเจ้าหน้าที่ยังตามจับอยู่นั่นน่ะ แสดงว่าไม่ใช่พระ แม้จะมีใบสุทธิ แม้จะบอกว่าเป็นพระ แม้จะเปรียญ 9 เปรียญ 8 แม้จะเป็นมหงมหาอะไรก็ช่าง ไม่ใช่พระนะ มีอะไรถูกต้องก็ไม่ใช่พระ เพราะว่าพระนั่นคือผู้ที่มีจิตเมตตา เรียกว่าพ่อพระ เห็นไหม นั่นแหละ คือมีแต่ว่าจะหาทางช่วยเหลือคนอย่างไร ปลดทุกข์ปลดกรรมปลดเวรให้แก่มวลมนุษย์อย่างไร อย่างนี้จึงใช่พระ คือท่านจะไม่หลอกขายรูปขายเหรียญขายหล่อนั่นนี่ พิธีกรรมนั่นพิธีกรรมนี้ พุทธาภิเษกนั่นพุทธาภิเษก ได้เงินได้ทองมา ก็เอาไปบำรุงตน บำรุงครอบครัวของตน ญาติพี่น้องของตน พวกพ้องของตน ในกลุ่มของตนอย่างเงี้ย เรียกว่ากิเลสเยอะมาก กิเลสเยอะอย่างนี้จึงสอนคนให้เป็นคนดีไม่ได้ เพราะไปสอนเขาแล้วเขาฟังอยู่ แต่เขาก็ เฮ้ย เจ้าของก็ยังกิเลสหลาย สิมาสอนผู้อื่นได้ติ คือจิตมันจะรับไม่ได้ อย่างนี้แหละนะ ทีนี้ ในบุญตักบาตรเทโวก็คือเป็นอุบายกุศโลบายให้เราเนี่ยไปซื้อของไปจับจ่ายใช้ของ เพื่อการค้าขายดีนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวกับว่า พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาในวันนั้นไม่ใช่ นะ แล้วเราทำบุญวันไหนเราก็ได้บุญหมดเสมอภาคกันไม่มีว่าวันนั้นจะได้บุญมากวันนี้จะได้บุญน้อยมันจะได้บุญมากก็ต่อเมื่อคนรับประทานให้เราได้มาก เราจึงจะได้บุญมากแต่ถ้าเราซื้อไปแล้วไม่มีคนมาเอาไปกินโยนทิ้งให้มันรกตามท้องถนนให้มันเป็นของเน่าไป ไม่ได้บุญ ไม่เป็นบุญนะไม่ใช่ว่าได้ตักก็ช่างเราได้ตักบาตรกับพระพุทธเจ้าแล้วเราจะได้บุญเราไปตักบาตรกับพระพุทธรูปเราก็บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้บุญ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเราต้องเข้าใจเราต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าพระพุทธเจ้าไม่รับบิณฑบาตกับใคร พระพุทธเจ้า ไม่เสด็จลงมาอีกแล้ว ไม่มาสถิตอยู่ในพระพุทธรูปได้เราจะเสกธรรมะพระพุทธเจ้าลงที่พระพุทธรูปก็เสกไม่ได้ลงไม่ได้เป็นอุบายเป็นกุศโลบายในการค้าการขายธุรกิจการค้าเท่านั้นนั่นเอง โอเคหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วพบกันใหม่ในวันหน้าคิดว่าวันหน้าจะพูดถึงเรื่องบุญกฐินให้ทุกท่านได้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะบางท่านคิดว่าตายแล้วฉันเกิดมาชาตินี้ฉันไม่มีเงินทำบุญกฐินเลยกุ้มอกกุ้มใจเสียใจไปจนวันตายก็ยังคิดถึงแต่บุญกฐินอยู่อย่างนั้นแหละนะจ๊ะเดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้ฟังว่า บุญกฐินนั้นเป็นอย่างไรคำว่าอุบาย อุบายกุศโลบายนั่นก็คือเรื่องการหลอกนั่นเองเพียงแต่ว่าพูดให้มันดูดีเข้าท่าเท่านั้นก็เรียกว่ากุศโลบายเพราะฉะนั้นเขาหลอกให้เรานี้ไปจับจ่ายใช้สอยโดยอ้างศาสนาโดยอ้างพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ส่วนจะเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญก็ขึ้นอยู่กับผู้รับผลทานและก็ผู้ที่นำอาหารของเราไปทานได้จึงจะเกิดบุญนะจ๊ะ